ครับวันนี้เราจะมารีวิวเครื่องทำไอศครีมคิตตี้กันนะครับ นี่นะฮะเรามาดูด้านในกันนะครับ ด้านในก็จะเป็นอย่างนี้เป็นสองชิ้นนะครับ ด้านฝาด้านบนเนี่ยจะเป็นตัวที่เป็นใบพายสำหรับปั่นนะครับ แล้วส่วนด้านโถด้านในจะเป็นโถอลูมิเนียมนะครับ เรานำโถตัวนี้นะครับ ไปแช่ตู้เย็นในช่องฟรีซประมาณ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงก่อนนะครับ ที่เราจะทำเรามาดูวัตถุดิบกันเลยนะครับ วันนี้เรามีวิปปิ้งครีมครับผม นมข้นหวานครับ ทีนี้เราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ หลังจากที่เราคนส่วนผสมเข้ากันนะครับ เราก็เตรียมนี่ฮะตัวโอริโอนะครับบดเสร็จเรียบร้อยเทลงไปเลยนะครับ จากที่เราคนส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันนะฮะ เดี๋ยวเรามาเตรียมเครื่องกันเลยครับ หลังจากที่เราโถแช่ตู้เย็นนะครับ ในช่องฟรีซประมาณ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงนะครับ เนี่ยฮะ เราก็มาเทส่วนผสมใส่ในโถกันนะครับ หลังจากนั้นก็ปิดฝาครับ ใส่ตรงล็อกครับ แล้วก็เปิดสวิตช์ครับ เริ่มปั่นกันเลย หลังจากเวลาผ่านไปประมาณ สิบ นาทีนะฮะ ไอศครีมเริ่มเซ็ตตัวแล้วนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ หลังจากที่เราปั่นไปนะประมาณ ยี่สิบ นาทีฮะ เรามาดูเนื้อไอศครีมกันเลยนะครับ นี่นะครับ โอ้ ก็จะออกแนวประมาณเหมือน soft serve นะครับ นุ่มๆหน่อยนะครับ ตัวนี้ ถ้าลูกค้าอยากได้ที่เป็นแข็งๆนี่เราก็แนะนำให้ไปแช่ตู้เย็นเพิ่มนะครับ เป็นช่องฟิตได้เลย